เรามาดูตัวอย่างนะคะที่4หน้า18นะคะ จากการนี้จากการนะคะ จากการสอบถามยอดขายโทรศัพท์นะคะรุ่น A และรุ่น B ของร้านค้าแห่งหนึ่ง ในทุกๆสิ้นเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนนะคะสามารถนำข้อมูลมาแสดงได้ดังกราฟนะคะโอเค อันนี้โทรศัพท์รุ่น A อันนี้โทรศัพท์รุ่น B นะคะอันนี้คือเส้นสองเส้นนี้คือแนวโน้มยอดขายนะคะ เขาก็บอกอยู่แล้วนะคะเส้นไหนคือรุ่น A เส้นไหนคือรุ่น B นะคะทีนี้เรามาตอบคำถามกันดีกว่านะคะว่าเราอ่านกราฟเป็นหรือเปล่านะ บอกว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะร้านค้าแห่งนี้ขายโทรศัพท์รุ่นใดได้มากกว่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูที่เดือนมกราเดือนมีนาคม ไม่ใช่เดือนมกรา เดือนมีนาคมนะคะเดือนมีนาคม ร้านค้าแห่งนี้นะคะขายโทรศัพท์รุ่นใดได้มากกว่ากันนะคะ เราก็ดูนะคะว่า เส้นไหนมันสูงกว่ากันนะคะ คำตอบก็คือเส้นนี้นะคะนั่นก็คือรุ่น A นั่นเองนะคะทีนี้ข้อต่อไปถามว่า ในเดือนใดยอดขายโทรศัพท์ของรุ่น A และรุ่น B เนี่ยเท่ากันนะคะ จุดที่มันเท่ากันก็คือจุดที่มันตัดกันนี่แหละนะคะนั่นก็คือเดือนพฤษภาคมค่ะ พฤษภาคม ต่อไปค่ะเดือนกันยายน เขาบอกว่าในเดือนต่อไปร้านค้าแห่งนี้ควรสั่งโทรศัพท์รุ่นใดมาขายมากกว่ากันนะคะนักเรียนก็จะดูว่าอ๋อแนวโน้มนะคะการขายเนี่ยนะคะ รุ่น B เนี่ยนะคะมันพุ่งทะยานสูงขึ้นส่วนรุ่น A เนี่ยนะคะมันเริ่มตกรุ่นแล้วนะคะมันก็ขายไม่ค่อยได้แล้วเพราะฉะนั้นในเดือนต่อไปเนี่ยนะคะร้านค้าแห่งนี้ควรสั่งโทรศัพท์รุ่น B มาขายนะคะเพราะว่าถ้าซื้อรุ่น A มาก็อาจจะขายไม่ออกนะคะ